สังเกตวิธีการของมิจฉาชีพ หรือว่าพวก romance scam พวก
ครับ
หลอกให้ลงทุนรวมไปถึงภัยร้ายไซเบอร์ต่างๆ
ครับ
อันดับแรกนะครับ
อา
ดูโปรไฟล์ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้คือมีคนขายของสินค้าอะไรต่างๆเยอะมาก ทาง Facebook
อืม
ทั้งหลาย ๆ แพลตฟอร์มไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
ครับ อา
<laughs> นะ ก็คือต้องเช็คให้ดีนะครับ ดูโปรไฟล์ดูมีผู้ติดตามเท่าไหร่ เปิดเพจมานานแล้วหรือไม่คือมันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ครับ
เพราะว่าบางทีพวกมิจฉาชีพก็ไปซื้อเพจมา
อืม
มาซื้อ
แบบ โอ้โฮ คนติดตามเยอะ
โอ้โห ดูเหมือนว่าน่าเชื่อถือเปล่าเลย
อาใช่
ซื้อเพจที่มีคนติดตามเยอะแล้วก็มาขายของ
อา เช็กให้ดี
พอคนโอนเงินไปแล้วปิดเพจหนีเลยหรือว่าบล็อกอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อา ครับ
นะครับ ดูโปรไฟล์ด้วยนะครับ คนที่คุยเนี่ยหล่อสวย รวยจริงอย่างที่ระบุไว้หรือเปล่า
โอ้ คืออันเนี้ยมันมีแจ้งกันเยอะนะ
ใช่
ว่าบางคนโดนคนอื่นเนี่ยลักลอบเอารูปตัวเองไป
อืม
ตัวเองไม่รู้เรื่อง เนี่ยระวังท่านจะเจอหลอกแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ทีนี้พอคุยสักพักแล้ว เขาก็เอ่อมักจะอยากให้ส่งของ
อืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งไปหรือว่าส่งมารับก็ตามทีพวกนี้อาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ครับ
พอส่งมาแล้วบอกว่ามีค่าค่าส่งค่าสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆ
ให้โอนตังไป
โอนไปนี่เรียบร้อยเลยนะ
ครับ
เปิดกล่องมาอาจจะเป็นอากาศธาตุไม่มีอะไรเลยก็ได้
อืมอาจเป็นก้อนหิน
ใช่ นะครับ แล้วก็จะมีการสร้างดราม่าให้สงสาร
โอ้มีปัญหา
นี่ พวกนี้เขาเก่งนะเขามีหลักจิตวิทยานะ
นู่นนี่นั่น เออคือเคลิ้มเลยล่ะเคลิ้มเลยไปคุยมากเคลิ้มเลยไม่ได้เลยนะครับ
เออ เคิมเลยนะครับ อืม สุดท้ายก็จะหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินให้
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันล่วงเลยมันลึกซึ้งมากเกินไป ก็จะบังคับด้วยว่า
อืม
ห้ามเปิดเผยความสัมพันธ์นะ อย่างนี้เป็นต้น
อืมครับ
นะครับ ทีนี้เรื่องของเอ่อออนไลน์นี่ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีตอนนี้มันมีหลายรูปแบบ
ครับ คือมาหลอกให้รัก เนี่ย
แล้วก็ลงทุน
แล้วก็ลงทุนแล้วสุดท้ายก็หลอก
อืม แล้วก็หายไป
ก็ระมัดระวังกันไว้นะครับเพราะว่าโดนกันเยอะ
มีผู้เสียหายเยอะมาก
โดนแบล็กเมล์กันเยอะเนาะ
อืม ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวัง คือออนไลน์มีทั้งดีและมีทั้งโทษ
อืม ครับ
ก็ต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเรา จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ